สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม obby ที่เป็นหนอน เราได้ปาร์ตี้กับพี่อันแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันเล่นกันยังไงปะ
ปึ๊บ ไป ข้ามไปได้
ข้าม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 
ข้ามไปได้ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ยไม่ถึง
ไปถึงก็เอาหัวไปข้างบนเอาหัวไปข้างบน
เอาหัวไว้ตรงนี้
หัวไปไปปลายริมๆโอเค
ไปไป
ว้าไม่ถึง
ไป ไปไป
ไม่ถึง ตรงนี้พอไป ไป ไปเร็วข้ามไป
อื อ
โอเค
ไปไป
เฮียโอ้ยไม่ถึง ตรงนี้ไม่ถึงนี่ไม่ถึงเออไป
เออไม่อยากเลิกไปไป
โอเค มาเร็ว มาก็
แล้วเราจะไปยังไงต่ออึ๊บ
เราจะขึ้นด้านบนยังไงล่ะ
โอเคฉันมาถึงตรงนี้แล้วไป
ยา
กด
เอ้ยออกไป ไปเลย
อึ๊บ
ไป
ไป
ยาไป
อึ๊บไป
ยาไป
แล้วมันจะไปถึงตรงไหนวะเนี่ย
เราจะไปเรื่อยๆ เราจะไปเรื่อยๆ
เฮ้ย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 
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
อี โอ้
เฮ้ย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 
ย นี่ไปไป
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไปไปไป
อีไป
อุ้ย
อียา
อุ้ยข้างหน้ามีบันไดเลื่อนข้างหน้ามีบันไดเลื่อนไปไปไปรีบกดรีบกดไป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 โอ้ยขยับ
ต่อรอดต่อรอดมา ข้างหน้าเลื่อนข้างหน้าเลื่อน มีโอกาสที่เราจะ ปั๊บ เอาเรา เราไปไปเอาไอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปจึ๊บไปจึ๊บมามาเราเอา
กดกดเอ้ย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 อ้าอ้าหยุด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 
หัวโดนดิบแตกแตกหัวแตกหัวขาด
หัวโน หัวโดนหนีบ
ขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาไปไปไปดิไปอีกฝั่งนึงไป
ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ้ายไปอือหือเดี๋ยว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 
ไป ไปเร็ว
ไปไปไปเร็วเร็ว
ชึบ ชึบมาเร็ว
อุ้ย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 กัดกัดกัดดิน
ปึ๊บมา
อ่ะไป
โอเค
เออ
มา โอเค
ไม่ถึง
ไม่ถึงงั้นก็กัดตรงนี้ไปเร็ว
ไปไปอุ้ยอุ้ยโอ้
โอเค ไป
โอ้
โอเคไปโอเค
เฮ้ยตอนนี้เราเริ่มสามัคคีกันแล้ว
ไป โอเคมา
ไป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 
ฮึบมารีบมาเร็ว
อึ๊บ
โอเค
เอ้ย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 ไปไปไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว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 
โอเค เฮ้ยอย่าหลงกด มาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
โอ้โอ้อุ้ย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 
เอาแล้วจะไปแล้วจะไปกัดตรงนั้นทำไม
อุ้ย อุ้ยโดนทับหัวไอ้
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาตั้งสติตั้งสติเดี๋ยวบอกให้กดเอ้าจะรีบกดไปไหน
ไปไปไป โอ้โห
อืม
เอาใหม่เนี่ยเนี่ยเวลาถอยเนี่ย โอ้โหอ๋อเรา
ตัวอย่าเพิ่งรีบกดดิตัวตัวโรคอะไรเนี่ย
มันขยับ
โอเคไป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 กด
เออฮะ
เอองั้นแหละ
มันขยับไม่ได้อ่ะ มันขยับแบบเนี่ย เห็นไหมมันเลื่อนตก
มันต้องกดมันต้องเกาะไปไปรีบไปไปไปกลับมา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 แล้วกัดไว้กัดไว้โอเค
โอเคมาโอ้เฮ้ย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 
มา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 ทีนี้มามาขึ้นไป
กัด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 ไว้
เอองั้นแหละ
กัดไว้นอนกัดไว้
มันยังไม่หมดมันยังไม่หมดมันยังไม่หมด
อุ้ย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 
โอเคไป
โอ้ยโอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
งั้นกลับมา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 อย่าอย่าเพิ่งกัดโอ้ยเนาะ
มันลื่นมันลื่น
เอาไปไปไปรีบไปรีบไปรีบไปเออนั่นแหละ
มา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  เอ้ยเอ้ย
อ่ะไปไปกัดเออแค่เนี้ย
โอ้ย แล้วแล้วศพใครวะเนี่ย
ไม่รู้ใครตายช่างหัวมันเร็ว
อึบโอเค
โอเค
ถึงปะนะ
ถึงมา
อุ้ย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 
ริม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 กัดริมริมกัดริมริม
ไป
ปะวะมามาไป
โอเค ฟันเหนียวอยู่แล้ว
โอเค
ถึงปะเนี่ยน่ะ
ไม่ได้วะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ริมแล้วริมแล้ว
ยัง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 ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนยังไม่ถึงยังไม่ถึง
โอ้ ไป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 เร็ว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 
วับปั๊บมา
โอเคไป
โอเค ปึ๊บอืม
อุ๊ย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 ไม่ได้
โอเคปึ๊บมา
ไป โอ้เจอนั้นเลื่อนอีกแล้ว
วับ ปึ๊บมาไป
อึบอึบอึบเออ
ปึ๊บ โอเคปึ๊บมา
เชิบ
มาโอเค
ไปไปเลย
มา
อุ๊ยเราเล่นเข้าขากันมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อันนี้ต้องโหนนี่ต้องโหนนี่ต้องโหน
เฮ้ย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 
ไปไปโหนไป
ว้าบ
โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากไป
โอเค เฮ้ย ไม่ถึง
โอเคถึงแล้ว
โอเคถึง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  กัดกัดไว้ กัดไว้
ไปไป
ไปไป
โอเคยอดเยี่ยมไป
วับโหนไปโยโย
โอเคไป
โอเค
เยี่ยมยอดมากอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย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 
เยี่ยมยอดมากเยี่ยมยอดมากเออมันต้องอย่างนั้น
ไม่ใช่เป็น map obby แรกที่เราเล่นมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ ไปเลย
โอเค ยอดเยี่ยมถึงปะนะเฮ้ยไม่ถึงว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 กลับไปกัด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
อุ้ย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 
เออก็แค่เนี้ยไป
โอเค กัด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 
ไป เออ นั่นแหละ
อุ้ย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 
ไม่หล่นหรอก เอา โอเค เยี่ยม
อุ้ยอุ้ยถึงปะนะ
ไป
ไป
เอาไป
ไป
โอเค ตรงนี้เราจะต้องกัดตรงริมๆตรงนี้ แล้วไปกัดตรงนั้น กัดตรงนั้นแล้วโหนมา ปึ๊บ โอเค ไป
โอเค
กัดริมๆ กัดริม
โอเคไป ฟ้าว
ๆ ไป โอเค
โอ้โห
ปึ๊บเอามา
มันยาก มันยากจังเลย
ปึ๊บ เราไปกัดแท่งข้างบน แท่งข้างบนเห็นไหมแท่งข้างบนน่ะ
แทงข้างบน
แท่งนั้นน่ะ
โอเค
ตัวไม่ไม่ใช่ เนี่ยตัวมากัดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออ
มันไม่ถึงมันไม่ถึง
ไปไปไป ไปต่อ
มันไม่ถึง
โอเค
อุ๊ย
ต้องกัดตรงนี้ ไป
มันไม่ถึง
โอเคงั้นกัดใหม่
ไป
โอเค
ถึงปะ
ยังไม่ถึงว่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบนมีอันนึง
โอเค ไป
โอเค
เออ
ไป อุ๊ย
ไป
ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว
โอเค เยี่ยม นั่นแหละ
เดี๋ยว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 
กัดกัดริม ๆ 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 ไม่ใช่ริมนี้สิ มันเท่ากันเลยนะมั้งเนี่ย ริมนี้เนี่ย โอเค
อุ๊บ
ไป
อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กัดริม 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 กัดเออ
กัดริมแล้ว
เฮ้ย ทำไมไม่ถึงวะ อ๋อ โอเค ถึงแล้ว มา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าเรา
ไป
จะเล่น obby นี้ผ่าน
ไป โอเค
เฮ้ย
เยี่ยมยอด
เฮ้ยผ่านเหรอถึงเส้นชัยยัง
เราไปไหนต่อทีเนี้ย หรือว่าไปข้างบนได้อีกเนี่ย ไปข้างบนได้อีก ข้างบนอีก ไปอีก
เหรอ
ไปได้อีก
ไปยังยังไงเนี่ยจะไปยังไงเนี่ย
ไปเลยเนี่ย ก็คือขึ้นไปนี่แหละไป
อ๋อไป
โอเค
ไอ้หนอนตัวผู้อ้าวเอ้ยเฮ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 ้ย
ไป โอเค
ไป
ไป
อ่า อ่าเออเออเออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไป นี่ไงทางไปต่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ถึง ไป
ไป
โอ้โห กระสือคอยาว
ไป
กัด
โอเค
กัดเงียบเงียบ
ปึ๊บ ไป ไปอันนี้ อัน อันที่พลาดเมื่อกี้นี้ เออ นั่นแหละ
โอเค
โอเค อันนี้ไปไปไม่ได้โอเค
ข้าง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 ตัวเองข้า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 ง
งั้นก็ตรงนี้เนาะ โอเค ไป โอเค งั้นก็ตรงนี้ ไป อือฮึ
ข้าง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 
ตรงนี้ ไป
เอ้ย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  เอง
โอเค
ไปทางไหน
ไป
โอเค
โอ้ยเยี่ยมไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้
กัดกัด
เกือบไปแล้วตัวเบานี้ โอเคปึ๊บอ่า
อุ้ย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 
เป็นชัย แม่งไปโอ้โหแม่งไม่ถึงหัวไม่ถึงโอเค
โอเคถึง
เกือบไปแล้ว
โอ้โห ดูข้างหน้าเราสิเราจะไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวค่อยๆปีนขึ้นไปด้านบนไง ไปตัวไป ไปกัดมันกัดปึ๊บโอเค
ไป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 
ปีนขึ้นด้านบนมากัดขึ้นไป
โอ้
โอเคเยี่ยมอย่างนั้นแหละเออมาขึ้นมา
โห ไปไปขึ้นขึ้น
มาขึ้นมา
โอ้
เดี๋ยวรอก่อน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 ใจเย็นใจเย็น
กัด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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไป
กัดกัดไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปตัวตัวตัว
มันไม่ถึง
กัดกัดกัดริมไว้กัดริมไว้โอเค
อุ้ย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 
กัดไว้ก่อนกัดไว้ก่อนมาแล้วไปขึ้นไปไปไปเลยโดนใส่มันเออเยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยกัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บมาขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กัดริมริมกัดริมริมกัดริมริม
โอเคโอเค จะไปกัดอะไรอีกเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยตัวปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ได้ไม่ได้ตัวเองกัดกัดตัวเองกัดกัด
กัดเอ้ยตัวตัวไปกัดพลังฝั่งนั้นไปกัด
เออ
กัดเออแม่งเอ้ยเกือบไปแล้ว
เออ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 เฮ้ยเฮ้ย
อี
มันต้องไต่ลงข้างล่างเนาะ
อ
โอ้ย
ี
ไปตัวเองไป เอื้อบ
เอา
เอื้อบ
มา
เอื้อบเอื้อบเอื้อบ
กัดริมกัดริมโอเค
เอื้อบ
เดี๋ยวดูก่อนปึ๊บมา กัดริมไว้กัดริมไว้
เฮ้ยเฮ้ย
กัดริมไว้เออ
ไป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  เฮ้ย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 ไม่ถึง
มามา ถึงถึงมามา
เฮ้ยเฮ้ย
กัดริมไว้กัดริมไว้กัดริมไว้ มา
โอ้โหโคตรยากเลย ใกล้หมดแล้ว
โอเค
ฟันใกล้หลุดแล้วทำไมไปกัดกัดข้างล่างอย่างนั้น
ไป ไปเขากัดแล้วเขาเขากัดแล้วเขากัดแล้ว มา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 
อึบ
ปึ๊บอุ้ย
โอ้ผ่านด่านนี้แล้วเอ้ยกัดกัด
อีกัดโอเค
โอ้
เฮ้ย
แอปเปิลใหญ่ข้างหน้านั่นใช่ไหมของรางวัลที่เราจะได้
มา นั่นแหละนั่นแหละคือหนอนของเรา ชีบอุ๊บมาไป ไปขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน กัดกัดข้างบนไว้โอเคเยี่ยม
อึบ
มา มาอยู่บนแท่นเขียว
อึบโอ้ยเริ่มคล่องแล้ว
ปึ๊บไป รีบๆขึ้นอย่าให้ตัวโดนน้ำโอเค
โอเค
มา ขึ้นไปอยู่ข้างบน
ได้ปะอยู่ตรงนี้ได้ปะ
เยี่ยม เยี่ยมโอเค อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ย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 คอยืดคอยืดละ
มาตัวอย่าให้โดนน้ำอย่าให้โดนน้ำขึ้นมา
โอเค
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วเร็วเร็ว
แพ้น้ำนี่หว่า
โอเค
ไปแล้ว
เยี่ยมไม่เป็นไรนี่ใจเย็นใจเย็นอันนี้อันนี้เราได้แล้วเรารอดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
เรารอดแล้วไป โอเคเรารอดแล้วโอ้้แอปเปิ
เย แอปเปิ
ล แอปเปิลของเราแอปเปิ
ลเจอแล้วเราคือหนอนตัวแรกที่มาพิชิตแอปเปิลลูกนี้
ลแอปเปิล ไม่มีใครมากับเราเลยเราชนะเราชนะแล้วหนอน
เออ
เราคือหนอนที่สามัคคี
แอปเปิล กัดมันเย้ผ่านได้เหรียญตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วเราเจาะโอ้เราผ่าน โอ้โหเป็นไง <laughs> เย้
โอเคค่ะทุกคนถ้าหากใครอยากมาเล่นแบบนี้เนี่ยต้องมีเพื่อนที่รู้ใจกันมากๆถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย